ฟื้นตัวแล้ว ฟื้นตัวแล้วบอก นี่ นะมาแล้ว tiger Tiger นะคะก็แปลว่าเสือ
ข้าวก่อนนะฮะ
นะคะก็ กวาดทำความสะอาด
กับข้าวก่อน ใครจะไปกับป้าบ้างก็จะมี พงสุดากับอินทิราครับผม ขอบคุณครับคุณลำพันธ์สวัสดีนะครับผมขอบคุณนะครับ คุณแม่นามิโกะคุณนามิโกะนะฮะสวัสดียามเช้าติดเรียกคุณแม่นามิโกะจริงๆแล้วไม่ได้นะฮะ ยังสวยยังสาวอยู่นะฮะจริงๆก็เป็นแค่พี่นะ <laughs> นะคุณนามิโกะโอไฮโยโกไซมาครับผมนะฮะ ขอบคุณนะครับคุณป้าจตุพรนะเสือต้องช่วยสวดูด้วยนะยูทูบเสือมาบอกบ่อยๆนะ เสือหายดีแล้วนะดีขึ้นแล้วครับผมแต่ก็ยังไม่100%ครับเดี๋ยวจะไปหาหมอนะ เดี๋ยวพอส่งป้าขึ้นรถนะครับ พี่เสือก็จะไปหาหมอนะ ไปเอ็กซเรย์นะฮะไปเอ็กซเรย์ดูนะฮะเผื่อมันอาจจะ นะ มีอะไรที่นะฮะเราไม่รู้เนาะนะฮะที่เกิดขึ้นข้างในนะฮะ มากินข้าวกินข้าวหมูทอดน่ากินมากเลย เอาจานมาแบ่งเลยดีกว่าเนาะ หิวอย่างแรงเลย หิวอย่างแรงเนื่องจากว่าเมื่อคืนไม่ได้กินข้าว
โอ้โห
เมื่อคืนกินอะไรนะ
มีชามใหญ่กว่านี้ไหมน่ะ
เมื่อคืนเรากินไอ้ ไส้กรอก เมื่อคืนเรากินไส้กรอกนะมันก็เลยไม่อยู่ท้องนะตื่นมาก็เลยหิวนะ
อ้าว เอาไม้กวาดตั้งไว้กันเลย
โอ้ไม่ได้แบกกับโทรศัพท์ โอ้มืดเลย
ทำกับข้าวให้แอนแอนก็ไม่กิน
ฮะ
จะทอดหมูทอดหมึก
อร่อยด้วยนะแอน
แม่ครัวทอดอาหารไว้ให้คนกินเดินทาง
เออ
กรอบมากละลายใน
เออ
เนี่ย
ปากเลย
ที่บอกน้ำมนต์แล้วน้ำมนต์บอกจะไปกินก๋วยเตี๋ยว เสือก็กินแล้ว
คอจะห่อ
นี่
พอเลย
แซ่บแซ่บ
เนี่ยน้ำ ปลาบึกแบบว่าละลายในปากเลย
อุ้ย
โอ้จริงบ่ไม่ต้องเคี้ยวเลยเหรอ
ปกติอันเดียว
ไม่ต้องเห็นมันกรอบมาก
พูดแต่ร่วมเดินทาง เอ้าเปลี่ยนสีขาวเป็นสีนี้สวยจัง
เออแต่กี้ว่าไปวัดเนาะบัดนี้ก็ไม่ได้ไปวัดแล้วเนาะ
เออ เมื่อกี้ป้าแตนเดินออกมาป้าแตนบอก
เสื้อสวยเลย
พากันไปวัดกลับมาเร็วจังเลย <laughs> เลยบอกว่าไม่ได้ไปป้าย่าชิจำวันผิด
ย่าจำวันพีช
เออ
มันไม่เต็มดวง
มน
ไปตามลูกชายไปตามโชเฟอร์แล้ว
มนมากินข้าวไหม
บางทีเขาก็ไม่มีข้าวเหนียวป่ะ
เอาไม่มีข้าวเหนียวป้า
เอาเหรอ เอาห่อไปเชื่อเหนียว
ค่ะเปิดรถเปิดเลยบริ
นาฬิกา
เมื่อคืนนี้คุย
แต่งข้าวเลย
นาฬิกาต้องไปใส่ฐานนาฬิกาเยอะมาก
น้ำโอ เมื่อคืนคุยน้ำโอวะโอวะนาจามันเข้าค่าย12 วันแม่
<chuckles>
ทำงานมันเอาพัดลม
น้องโอมก็บอกแม่แล้วปิดเทอมธันวาพูดนะยาจิ
รัฐบาลลูกเอ้ยมา แม่น้องปิดเทอมแม่ก็เลยจะไป
น้องคิดถึง
ว่าจะไปเที่ยวพาไป เที่ยว ไป
มันยังไง
ให้รถตับอยู่ในบ้าน
พากันซื้ออะไรทำไมไม่เอาของลง
คือดูเดิน หิ้วอาหารมาไปฝากน้องหมาที่กกอก ขึ้นรถแล้ว
โอ้ย เลิกไปกันเลย
โชเฟอร์เติมพลังก่อน
ปวดขาหนังวัน
ยายเดินไปไหนมา โอ้ยว่าผมอ้วน
เล่นกับหมา
<chuckles> เอา ป้าก็จะเดินขึ้นรถแล้ว
ย่าชีวันนี้ทำไม่อะ
อ้าว
โกหกคนอื่นไปทำบุญทำทานกันหมดเลย
แต่งตัวกัน
แต่งตัวกันซะดูดีกันหมดเลย แต่งตัวสวยเลย ปกติใส่ชุดไปเกี่ยวหญ้า
เนาะ
ปกติไปเกี่ยวหญ้า
เออ
ใส่ชุดสวย
ป้าดานี่ทำกับข้าวพร้อมเรียบร้อย เปลี่ยนไม่ทันแล้ว
ไปแล้วต้องไปป้าดาต้องไป
ทำบาปกับป้าดาหนักกว่าเพื่อนเลย
หนักกว่าเพื่อน
ทำกับข้าวเรียบร้อย
ป้าดาก็เลยกระเทินแล้วก็ไปเลย
กระเทินแล้วไปแล้วเนี่ยไปตรงนี้แหละ
เออก็มีโถมีแม่มีแม่แต่เพื่อก็มีเบา
ถึงรถ
มืดเอามีด
ไปหน้ารถก็
เอามีดไปไหมมืด มีดอีเน็ตอีโต้กับเจ้าอ่ะ
อะไรลงมา
ไม่ไหวเลย
หารถ
บันไดไว้ท้ายรถยาชีไปแบก
อยู่ไหน
ที่หารถ
เอาออกเลย
แอนห่อข้าวเหมือนไปเรียนเลยแอน
ไปเปิดเบิ้งดูเปิดเป็นอยู่บนท้ายรถ
มีไหมแอนที่เปิดอ่ะ
เดี๋ยวไปบอกกันหน่อยเปิดยังไงท้ายรถอ่ะ
มีไม่ได้
แอดมินแอนห่อข้าวฮะ
เดี๋ยว
ข้าวเหนียวไม่มีนะแต่ห่อข้าว
ดูห่อข้าวแอดมินแอนก่อนนะเหมือนจะไปเรียนป .2
เออไม่โชว์ก่อนโชว์ก่อน เออ
เหมือนเด็กป.2 ไปเรียนอะไรเนี่ยสมัยประถมห่ออย่างนี้แหละ
ใช่ใช่
แอน
อย่าว่าแต่เสือเลยป้าแตนห่อไอ้นั้นไปแล้ว
แอนไปสอนนั่นไปเบิ้งนะเขาจะเปิดยังไงท้ายรถอ่ะเดี๋ยว
ห่อหมู
โอ้
เขาจะไล่เพิ่งเปิด
ยป้าไทยบ้านเคยได้รถเขามันไม่ได้เคยได้รถ
เจ้าไปเบิ้งไหม
ไม่ได้จะฟ้าเบ้าอีกทีมั้งนะ
เออแม่
โอ้
เอาแล
โต้
ว
มันมาเกิดบอกหัวมันนั่นล่ะ
8 โมงกว่าเนี่ย มันได้ยินมันได้แค่สวยแล้ว
บันไดต้องเอาลงก่อน
ว่ามันจะอยู่เลย
แอนไอ้นี่เจ้าออกมาด้วย
เอาไว้ข้างหลังนั่นแหละค่ะ
เอาเลยนะ อันนี้ออกไม่เรื่อยเลยเนี่ย
ไว้ข้างในนี้ก็ได้ยะนี่ในนี่น่ะ
อ๋อ
เออ
ที่เราจะขนเพชรอันนั้นนะวะ
แต่แอนอยู่ไกลแล้วมันยังไม่ทำแอนเนี่ยเป็นเหมือนวัน
พัวแอน ปาดเรียบร้อยแล้ว ต้นพงฟ้านี่ ทำโอเคเหรอ
เออ เออแต่ข้างหน้าข้างในเลยแต่ข้างนอกนะ รถท่ารถไถ
ไก่จะซื้อเนื้อไปป้าเขาอยู่บ้าน
เขาว่า
สวเตรียมขึ้นรถ
ไปลืมเอาไว้จะฟัง
ก็เขาจริงครับ
กันนะพ่อกันน่ะ
อืม
ไปตัวเดียว
อ่ะ ขึ้นรถขึ้นรถรอ
เจ้าของเพื่อนนี่นะ
อีหยังแป้งบ่
แป้งพับมืดมันมั่งให้มืด
เออมืดทาแป้งพับบ่
ลึกๆ
มันมันบอก
ค่อยของแอนของไหนของ
นี่นะคะผู้ที่ไปเป็นเพื่อนป้านะฮะนี่ ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยครับมาวันนี้น้องน้ำมนต์ก็ไปเยี่ยมพ่อด้วยวันนี้
ไว้ได้กาแฟเหรอ ไม่ดอกกันยังเอาไว้พวกกากพวกน้อยกัน
เดี๋ยวเสือก็ไปเอ็กซเรย์วันนี้
มีกา
ไอแดนก็จะไปออมสินนะวันนี้
อ๋อจังโตแก้เขินบ่สิไปฮะ แก้
เอา
<laughs>
ตัว
มาป้าเอามาป้าในมน มน กานะ
นี่นะคะเตรียมเดินทางแล้วนะคะ FC ทุกท่านนะคะ